สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านTUM Auto Shop นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถ Dmax 2018 นะคะ คันนี้จะเป็นรถตัวเตี้ยนะคะ จะเป็นรถตัวเตี้ย เป็นรถรุ่นของDmax 2018 เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าได้มาอัพกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะคะ ที่เป็นของ Dmax 2024-25 นะคะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปของหน้าตัวเตี้ยนะคะของ Dmax 2024 นะคะ ที่ตัดเข้ากับสเต็ปไฟ Blue Power ไฟเดิมนะคะ บอดี้แก้มเดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิม เดี๋ยวเราพาไปชมงานใกล้ ๆ กันนะคะว่างานจะสวยแค่ไหนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รายการเปลี่ยนของพี่เขาก็ไม่มากนะคะ ก็จะมีแค่กันชนหน้านะคะที่ตัดต่อแปลงนะคะ รับกับตัวกระจังหน้าเป็นของ Dmax 2024 นะคะ คันนี้จะใช้บอดี้แก้มเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนแปลงนะคะ จะเป็นกันชนแท้ตัดต่อนะคะ แล้วก็โป๊ปิดตัดหมอกนะคะ ใส่ตัวกระจังหน้าของ 2024 ตัวเตี้ยนะคะ นี่ปิดตัดหมอกสองข้างนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นของ Dmax 2024 ตัวเตี้ยที่แปลงนะคะ ให้รับกับไฟ Blue Power นะคะ แบบนี้เลย นี่สวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะทำเป็นสีตัวท็อปนะคะ เป็นของ 2024 นะคะ นี่อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ใส่บอดี้แก้มเดิมได้เลยนะคะ ตัวนี้เราตัดต่อกันชนนะคะ สวยๆนะคะหนึ่งคันสำหรับวันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถรุ่นแคปนะคะ ตัวเตี้ย สวยๆเลย คันนี้จะใช้ไฟเดิมนะคะ ไฟหน้าเดิมแล้วก็กันชนเป็นของ 2024 กระจัง 24 แล้วเราก็เปลี่ยนคานกลางด้วยนะคะ ที่เป็นคานแปลงนะคะ เป็นของ Dmax 2024 นะคะ สวยๆหนึ่งคันค่ะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่บางนาตราดกม 14 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูง ไฟ Blue ไฟมิวก็สามารถสั่งตัดต่อได้เลยนะคะ อยากได้สเต็ปแบบไหนนะคะ แจ้งกับทางร้านได้เลยนะคะ สวยๆหนึ่งคัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ร้านTUM Auto Shop ไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานของทางร้านTUM Auto Shop ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับรถลูกค้าคันนี้นะคะ สวยหล่อลงตัวค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ